สบายดีปะลุงดู
สบายดีป่ะลุง
มึงดูพี่น้องเช็ดสวยยายแปรมาดอกแต่สวน
มันมาสบายดีพี่น้อง
ส่วนพวกอีซี่กับผู้จะเข็ดย่างกุ่นๆอยู่
กันแท้ มันเป็นชิว
อ่าไปซื้อดุขนาดเลยพี่น้องก็
ไปเนาะ
อีซี่ก็เห็ดกินพวกก็ พานมั่นตากเห็นบ่ซี่พวกมึงนั่นเลยเห็ดหยังก่อนนะ
มันกลมัน
ได้อยู่บ่ฮะ
ได้
ได้หลายอยู่บ่ ส่วนตะเงียง ซีดมักสลี พวกอีซี่คูดมัน หัวใหญ่อยู่บ่
ว่านะ
เฮ็ดจักกระสอบเลย
ชอบหมดคิมิน
ขี้มีขึ้น ขนาดน่ะ โอ้ย หัวมัน จะเป็นว่าใหญ่เลิศเลอเปอร์เซอร์ ต้นนี้ฉะคืออันนั้น
เนี่ยล่ำ
อันนั้นมันอิหยังฉะคือกันนี่บ่หรือว่ามันอ่ะนะ
สิแม่นติ
เรือมันหาหน้าที่บ่ตัวน่ะ
เมื่อกี้นี่บายฮอดงู
อยู่ในไส
นั่นนี่
อยู่
แน่ น่าผม อุตส่าห์แก่มาแต่ไก่ หัวมันน่ะหัวน้อยๆเดี๋ยว
ไปขุดมาดูพี่ล่ำใหญ่ๆนะ สูงๆนะ
เอาตัวนี้ให้มันเบิดกัน
มันเป็นมันอิหยังจะคือมันหาหน้าที่แต่ต้นมันนะ
ใช่หรอ เบิดแล้วปะ
เหงาเหงาหน่อยมัน
ฮึหัวมัน หัวข่อยยังใหญ่กว่าอีก
มันตอนนั้นแล้ว มันบ่งามอะปลูกก็ปลูกจะคันพายพอดีมาขุดคันพายซื่อๆเนาะก็อย่างเงี่ยงนี่ก็โอ้ย
มันมันแตกๆนี่แม่นเบิดเลยนี่นะมันหัวยาวมาเลย หัวมัน
คันสิได้แหน่ก็พู้นแหละผู้ม่วนใหญ่ๆหั้นน่ะได้ดอกก็จักสิไปขายทางใด
ปลูกแล้วมาโคตรเออมันเอาขึ้นมาแล้วโคตร
จ้าก็ขึ้นมาแต่บ้านบ่เนี่ย
ขึ้นมาแต่เช้า
อืมลูกไปแต่บ้านนี่บ่
งอ
เที่ยงคืน
ประมาณนั้นบ่ฮ้อนนะเที่ยงคืนวะอันนั้นก็ได้
โอ้ย
หัวมันก็ได้
พอดีหยั่วขุดคันน้องซื่อๆ
กระยาแล้วห้องเราปลูกเลย
ปลูกใช่ก็บ่ขากบ่ปลูกจะคันน้อง
อย่าให้ก็ให้ไม่ได้แล้วขุดเอามัน
ก็แม่นอยู่หั้นแหล้ว
มันกับมันเล่าแหล้ว
ขุดไว้ก็มันน้อยสิจักสิไปขายทางใดพานไปตากไปขายบ่อนขายก็ไกลไกล
เพื่อเพื่อค่าน้ำมันค่าแก่ลำมันมาแต่น้องแต่น้อง
บ่ได้ ลอยมายังลูกหึกินหมักแตงบ่โอ้ย ปะปะ ไปลูกปะ เราสิลงนี่ หึ ไปเด้อไปเดินเดินปะ เดินเดินไปลูกปะ มาพี่มาพี่ มาพี่ มือมือเอามือมา ปะเดินเดินปะ ปุ้ยเนาะยายแปรนี่ จักโมงแต่ละมื้อเธอกินข้าวเช้านี่ มาปะเฒ่า แต่ละมื้อมากินข้าวเช้าจักโมง ชุบเจ้าหั่นแหละ
นั่นนี่แหละ ว่านั่นนี่แหละแต่ละมื้อ เมื่อในกูเมื่อในกูบ่ได้เข้าน้ำมื้อนี้ แต่เจ้ากูเข้าเจ้ากูโพดแล้ว
เขาขึ้นในกี่ ถ้าเบิ่งเด้อมันสิเปิดใส่อยู่เด้อ มันสิพังคนเดียวเลย
มันฟังเป็นบ่
ถ้าเบิ่งเด้อ เอาตัวคือ
นั่นโลกยิงไป
เนาะ
กี่จะเปิด
มันออกมาส่องเบิ่งหึ บ่นะว่ามันก็บ่ได้มี ไปเหี่ยงไปแล้วพวก
เออเอาไปเตะ เตะเล่นไป
สัมภาษณ์เราเบิ่งดูเมื่อคืน
หึ
ไปไปเตะพี่พี่พี่
เราหายกันนะ
แปลกับเหี่ยงน่ะ
อืม
หายกระเหลือง
หือ
โอ้ยไฟลูกไฟหายกันเหลืองหยัง
อีเมน่ะเอาเอาเงินให้พอเลยแต่อยากได้คืนแต่อีพอน่ะมือเพื่อน
อืม
แล้วอีพอกระจกให้แล้วก็ให้อีพอนั่น
หายไปได้บัดนี้
เดี๋ยวตักละ ลืม
หายกันแห้งดิสิ
แห้งแล้ว อีแม่ก็ไปให้อยู่เตา
ไปหายอีกเลย
จะไปเว้าอีหยังว่าอีพ่อเอ้ย หายเล่าซะ อันก็ได้เงินจ้ะ ถ้าแม่นว่าอีแม่ดอกเว้ยเป็นแม่กูอยู่ ให้เงิน ปะแปดหายโลด
มามามน้องเห็นยังกับกระติก
คือเราว่ามันคือ
ไปแม่
ก็คือแต่คือเราว่าจะเป็นความเราอยู่ได้พอได้เงินปะแปดหายเรา
น้ำเหี่ยเบิด
ถ้าก็เอาเราอ่ะ
อืม
โอ้ยน้ำเหี่ยเบิดแล้ว
เอาขึ้นนะแม่ บีบน้ำให้น้องกินน้ำอยากกินน้ำนะ
บ่มีน้ำเบิดแล้วน้ำพ่อไปเอาน้ำ
อืม
เอาใส่กระติกไว้
เข้า
เออแล้ว
เบิดเลยน้ำ
มาจัดยังว่าคักแล้วมันล่ะ เจ้าหญ้ายังแม่มันวะ
อย่าเล่นนะคะ
หายคืออีซีนี่มันวะ หายคืออีซี อีซีมันบ่เฮ็ดบ่พนันเฮาตีกับวันโลดมันวะ
เออได้หายกันบ่เมื่อคืนน่ะ
อืม
ล่าสุดกูบ่รู้เรื่องเลยเขากูบ่ได้ถามเราเนาะเฉพาะจังเฮ็ดช่องแสงงองแงงอยู่
นี่แหละกันค่ะ
เดี๋ยวกูจะไปถามเรา
แต่ที่ที่แรกนะเด็ก
บ่ได้อยากตีกันแต่ว่า
อืม ไปไปเป็น
ไผผิดไผถืกจะสู้ผู้พังอยู่เลยนี่
นี่กะจักไผถือจักไผถือจักไผผิด
มามัมน้ำน้องเนี่ยมัม
อีแม่บัดได้เงินมาบัด อีแม่บัดได้เงินมาได้เงินมาบัดหาย จักทางไผแล้วพะ มันหายบัด เราบัดยังแปลงเรื่อย มีแต่ว่าอีพ่อน่ะว่าเอาเงินไปกิน จักจักไผผิดจักไผถืกแล้วกูก็บ่รู้ กูก็เงินก็บ่คักดอกกูก็ยังอยู่สวนอยู่ มึงยังบ่ตัดผักบุ้งอยู่
อืม
นี่แม่เราหายแล้วกูเราก็เลยบ่ไปเว้าหยัง ไม่ได้ไปพ่อมาเค้งใส่กู ดอดมาใส่หยัง สู้ก็สิแตกเงินกูคือกัน เออกูก็เลยกูก็เลยบ่ยอมรับอ่ะ เฮาก็สิแตกเงินเพราะ เฮากับเพิ่นจะขอเจ้าเทื่อนึงว่ะซุมเฮาก็ได้ เราก็เลยหย่ากันแม่ เราก็ไปพุดเรา อ่อนมาอ่อนมาอีพอเราก็ว่าเท่านั้นแหละ เราว่าจะพาก่อนเราว่าเดี๋ยวเอาให้เราว่า แต่ทีแรกกูได้ยินว่า
เดี๋ยวชุบเพิ่นเว้ากันแล้วสวัสดีกันแล้วนี่
เรา ตีกันแต่มือเฮือนนะ
ใช่น้องนะ
บ่ว่าแล้วแต่ละอีแม่แล้วเราหาอีพ่อบ่เป็น
หมดแม่แล้วลูกบ่ลูกแล้วแม่ปวดหัวเลย มาพี่พี่แม่แก้หาพี่
บัดนี้ บัดนี้หายว่า <laughs> หยังก็ <laughs> ตัวเก่านั่นแหละเฮ้ย
แต่แต่บ่ได้อยากตีกันเนาะ
อืมเขาจะเป็น
แต่แต่เราบ่มักการตีคือการกระสู้
อืม
สุกแล้วให้ร้านเนี่ยจักปีกหนึ่งเอาปีกปลายมันน่ะ
นี่ทุกกูนะ
สวย
บางทีกูก็จะตีกันแล้วทุกกู
โอ้ยหาบ่มีชีนะกกซะ ปลาน้ำป่าพอไหม ใหญ่เตี้ยหยาดกินเด้อ ห่อนบ่มาพี่แม่ถือให้มา มาพี่มา อืมหาใครแต่บ่ได้ตีกันเนาะ ป้าไปใส่ข่าวป้าเออกูบ่ฮู้ได้นี่ บ่ลูกบ่ เฒ่าแล้วลูกเพิ่นบ่เฒ่าแล้วเคยไปไปกินข้าวบ่ลูกป้าไปใส่ข้าวป้า ใส่ข้าวป้าพี่มามามา มาพี่กินข้าวกินข้าวมาใส่ข้าวพี่มามา นี่นี่มาใส่ข้าวนี่ไว้นี่ อันนี้นี่
ฮะ
เอาลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะ บ่เอาบ่บ่เอาแล้วก็ยาซะ อืมตกข่าว แพ้กับเงียง ตายเลยเนาะ ผัวไปอ่อยเอาอีกบ่ซี ตั้งเงียงบ่ได้ไปอ่อยเอาอีกบ่ ไปนั่งหายใช่อยู่พุ หายดังติ
บ่ดังบ่ได้
มึงบ่ได้ไปหยั่วอาแหมงบ่ซะนะ
เราบ่ให้ย้อนนะวะไปแล้ว
เราบ่ให้หยั่ว แล้วผัวมันไปหยั่วเอาอยู่บ่
มันเครียด เครียดได้สุดไล่มันเลยโอ้ มึงบ่ตังมันยังโอ้นะบ่
เอาหมูตั้งงามใส่โอมาให้เด้อเสือไก่
อืม ไหลมาเลยเลย
อีเตี้ยอีเตี้ยอีเตี้ย กูก็พี่มึงยัง พากันเรื่องนี้พัง เราเห็นเราเห็น ว่า
ตอนนั้นแหละ แซ่บบ่ลูก ฮะแซ่บบ่ แซ่บบ่ ไปนั่งกินกระบุกขะบำอยู่พุโอ้ย ฮะ โอ้ย เพิ่นดึงหัวมันจนหงายหลัง ไผสิเห็นไผดึงอยู่ไสเนาะ นั่งกินอยู่เด้อ นั่งแหนอยู่แล้ว เบิ่งพี่น้องไปสัมภาษณ์ยายแปรก่อน ยืนหักอะ